งามแผ่นดินศิลปกรรมล้ำเลอค่า ด้วยปรีชาแห่งพระองค์ทรงรังสรรค์ น้อมถวายพระพรสุนทรอนันต์ ทุกคืนวันขอทรงพระเกษมสำราญ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้ากระหม่อม คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทสารดีจำกัด
ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency Hilux Revo จี อาร์ Sport สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่คือรายการเรื่องจริง Night Life พบกันเช่นเคยทุกคืนวันเสาร์แบบนี้ตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มสี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ ผู้ชมครับยุคสังคมออนไลน์เนี่ยมันทำให้ทุกคนต่างใช้เวลาอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียมากขึ้น ซึ่งกิจกรรมหลักๆ อย่างหนึ่งก็คือการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน โดยวิธีที่นิยมกันมากที่สุดนั่นก็คือการพิมพ์แชทผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เขามีให้บริการอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราครับ และด้วยธรรมชาติของการสื่อสารเนี่ยที่ต้องการพูดคุยถามตอบกับคู่สนทนาได้อย่างรวดเร็ว ทันใจแบบไม่ต้องคอยนาน รวมทั้งแป้นพิมพ์บนหน้าจอทัชสกรีนของสมาร์ทโฟนนะครับที่ยุคสมัยนี้มันมีขนาดเล็กทำให้บางครั้งเนี่ยคำที่พิมพ์ไปนั้นนะถูกบ้างผิดบ้าง หรือพยายามตัดคำทอนคำให้มันสั้นลง โดยที่ไม่สนเรื่องความถูกต้องตามหลักภาษาไทยครับ ก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าภาษาวิบัติ แล้วก็ทำให้เกิดวิกฤตภาษาไทยนะครับที่เป็นประเด็นปัญหาต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ และเรื่องจริง Night Life ในคืนนี้นะครับจะพาทุกคนเนี่ยมาพูดคุยกับแขกรับเชิญท่านหนึ่งที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจมากๆครับ ขอต้อนรับคุณกิตมาโนชโรจนทรัพย์ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อว่า ครูลิลลี่
คุณผู้ชมคะ ลักษณะนามของเจดีย์ทราบไหมคะ เขาเรียกว่าองค์บนหรือล่างคะ กะทิกะลากะโหลกสะกดเหมือนกันกับสระอะเหมือนกันเพราะมาจากมะพร้าวเหมือนกัน ทับหลังเนี่ยคืออะไรคะ ไม่ใช่หลังหักนะ อย่างนี้ไม่ใช่ ทับหลังคือแผ่นหินที่แกะสลักอยู่เหนือซุ้มของปราสาทหินนี่ไงคะ
ตอนนี้ยังสอนอยู่ไหม
สอนสิคะ แต่สอนออนไลน์นะ
อ๋อ
ค่ะ
ยากขนาดไหนครับสอนออนไลน์เนี่ย
เราต้องเล่นละครเป็นน่ะ น้องพีเค
ยังไงอ่ะ
คือมองกล้องอย่างเงี้ยเราต้องเดาว่าลูกศิษย์จะถามอะไรยังไงถามเองชงเองตอบเอง แล้วเราบางทีบางบางโปรแกรมของของของออนไลน์มันมันไม่มีการโต้ตอบทันที เราก็ต้องบอกว่า
อืม
ดูกล้องแล้วเราก็ต้องจินตนาการว่านี่คือลูกศิษย์เป็นแบบเป็นสิบเป็นร้อยอย่างเงี้ย
เหรอและครั้งหนึ่งที่สอนนี่สอนกี่กี่คนครับในห้อง
ในห้องถ้าเกิดสอนสดก็ห้าสิบหกสิบอะไรก็แล้วแต่
แล้วออนไลน์นะ
ออนไลน์ก็มีเป็นหลักร้อยก็มีหลักสิบก็มีค่ะล่าสุดก็พันกว่าคน
เหรอ หนึ่งครั้ง
ก็เหมือนก็เคยไลฟ์ขายของไหม
เคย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 
เคยไลฟ์อย่างเงี้ยเออก็หนึ่งครั้งก็พันกว่าเจ็ดร้อยแปดร้อยอย่างเงี้ยเออก็เข้ามาในสมาธิก็คือต้องอ่านเม้นต์นะนึกออกไหมอ่านเม้นต์โต้ตอบแล้วสอนด้วยสมาธิแบบกระเจิงนะเออสติต้องมีแบบว่าเออไหนจะต้องสอนเป็นเนื้อหาถูกไหมเทคนิคอะไรอ่ะต้องเม้นว่าไงลูกคือชีวิตจริงมันไม่ต้องขนาดนั้นอะเวลาสอนสด
นอกเหนือจากสอนภาษาไทยแล้ว ครูลี่ทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
ก็มีอ่านข่าวนะคะอ่านข่าวเล่าข่าวอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
คือเป็นการท้าทายในมุมมองแต่ว่าเออชีวิตก็อาจจะแบบว่า เราลองดูลองดูลองทำดู
อืม
ค่ะ
เวลามาเล่าข่าวภาษาไทยของเราต้องเป๊ะขนาดไหน
คือหนึ่งเราเป็นครูภาษาไทย
ใช่
ควบกล้ำเนี่ยไม่ได้เลยนะผิดเออออกอักขระไม่ได้คืออักขระต้องต้องใช้คำให้ถูกต้องอ่ะออกเสียงถูกต้องนั่นแหละเออหลักพื้นฐาน
<laughs> อืม คำศัพท์ที่ชอบเขียนผิดสมัยก่อนกับสมัยนี้ ต่างกันเยอะไหมครับ
เอางี้พีเค เอเอที่อดีตจนถึงที่เป็นวัยรุ่นจนแบบว่าวัยป้าแล้วเนี่ย
เออ
ไอ้โอเคเนี่ยก็เติมรอเรือถูกไหมเป็นโอเค
โอ โอเค
เออโอเค แต่ไอ้ไอ้ไอ้คำที่ไม่ควร ไอ้คำคำที่ควรจะเติมครับอย่างเงี้ยดันไม่เติมก็เป็นครับ เข้าใจป่ะ ครับมันต้องเป็นใช่ไหมเออครับมันต้องมีรอเรือแต่นี่ไม่เติมอ่ะก็ครับเฉยๆครับได้ครับอย่างเงี้ย โอเคไม่ต้องมีรอเรือแต่ดันไปเติมรอเรืออย่างเงี้ยโอเคอย่างเงี้ย
เออ
เออมันก็ขำดีเออคนเรามันก็แปลก
แต่มันน่ารักนะ
นี่ไงก็ถึงบอกว่าระดับภาษาถ้าเกิดคุยกันสองคนคุยกับเพื่อนคุยกับแฟนคุณสามารถทำได้
อืม
นี่ไงคือว่าอย่าลืมว่าเรามีระดับมีเวลอะ
อืม
เราไม่ต้องทางการขนาดนั้นเราก็โอเค ครับจะเป็นฟอร์ฟันก็ยังได้เลยครับอย่างเงี้ย
อะไรเนี่ยแล้วอย่างคุณลิลลี่เคยครับอย่างนี้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับสิ
<chuckles>
<laughs> ก็ต้องบอกว่าค่ะ
ไอ้อะคะคะ
แล้วก็สระอาเยอะๆหน่อยได้ค่ะอย่างเงี้ย
เออ
คือเข้าใจนะว่าภาษาแบบนี้มันมีวิญญาณใส่ปุ๊บกับความแบ๊วความน่ารักอะไรมันจะเกิดขึ้นทันที
อืม
คือนี่คือเสน่ห์ของภาษาไทย
ครับ
เออ
อ่ะถ้าอย่างนั้นคำว่าภาษาวิบัติกับภาษาอุบัติมันต่างกันไหม
มันบัติเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
วิบัติแปลว่าฉิบหายเนาะ
อืม
ถ้าอุบัติแปลว่าเกิดขึ้นมันคนละคนละเรื่อง
อืม
อุบัติก็คืออุบัติเหตุอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าวิบัตินี่คือแต่ถ้าหาว่าภาษาวิบัติไหมถ้ามันจะวิบัติมันต้องวิบัติสมัยพี่เป็นเด็กเด็กนักเรียนแล้วเนาะ
อืม
คนก็พูดว่าเด็กสมัยเนี้ยเนี่ยสมัยตอนเป็นเด็กๆเนี่ยทำให้ภาษาวิบัตินี่ผ่านมาสามสิบกว่าปีมันก็ยังแบบเราเรียกว่าภาษามันเปลี่ยนไปน้องพีเค โลกมันเปลี่ยนภาษาก็เปลี่ยนเพราะสมัยสมัยเป็นเด็กๆไม่มีโซเชียลมันก็วิบัติอีกแบบนึงแต่นี่ไม่มีโซเชียลมันวิบัติเป็นเป็นภาษาเขียนอะไรอย่างเงี้ยว่าไป
อ้าวแล้ว อืม เอาแล้วอย่างนี้การเปลี่ยนแปลงของภาษาไทยเนี่ย
ฮะ
แบบไหนที่สังคมถึงรับได้
ก็แบบปัจจุบันเนี่ยแหละก็ถ้าเกิดมันอยู่ที่ว่า คนแชทคนอ่านเข้าใจตรงกันนั่นแหละถือว่าเป็นการสื่อสารที่ถูกต้องเข้าใจป่ะ
อืม โดยที่ไม่ต้องสะกดถูก
ไม่ต้องสะกดถูกถูกไหมถ้าผู้ผู้ส่งสารกับผู้รับสารรู้เรื่องเข้าใจตรงกันแล้วมีความสัมพันธ์อันดีแปลว่าจบ คุณไม่ต้องแบบ formal มากทางการมากเข้าใจป่ะ
นั่นนั่นคือโลกในยุคปัจจุบัน
ใช่
ไม่ซึ่งผมรู้ว่าคนดูทางบ้านตอนนี้กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ย เราก็ใช้ภาษาสั้นๆอย่างคำว่าอะไรวะเอออย่างคำว่าอะไรผมใช้คำว่าอะไรวะ
อ่า อ่า
สำสำหรับผมผมรู้สึกมันถูกหมายถึงว่ามันไม่จำเป็นต้องเป๊ะ
อ่าอันนั้นคือต้องอยู่ว่ากาลเทศะอยู่โอกาสไหน
อ่ะคุยกับสมมติคุยกับเพื่อน
คุยกับเพื่อนไม่ได้ออกสื่อใช่ป่ะได้คุยไปเถอะจะพูดยังไงก็พูดไปเถอะแต่ถ้าเกิดพีเคเป็นพิธีกร
อ่า ครับ
เป็นคนออกคนของสื่อมวลชนถูกไหมเฮ้ยเป็นผู้ประกาศเป็นพิธีกรเป็นหลายๆอย่างนักพากย์
ครับ อืม
มันต้องใช้ภาษาที่ถูกต้องอักขระไม่งั้นมันก็จะดูแบบว่ามันก็ต้อนรับคุณคุณครูลิลลี่ครูครูเป็นครูน้ำตอนไหนเนี่ยใช่ป่ะ
อืม <laughs>
มันต้องครูลิลลี่มีควบกล้ำเห็นไหม
อ่าใช่
ภาษามันจะเปลี่ยนความหมายทันที
งั้นอย่างนี้ในในยุคนี้คนอยู่กับหน้าจอคนอยู่กับแป้นแป้นพิมพ์อันแค่นี้ มันทำให้เกิดภาษาวิบัติได้ง่ายขึ้น
อ่า ฮะ
คุณลี่เห็นด้วยไหม
พี่เกือบตายครั้งหนึ่ง
ทำไม
เดี๋ยวว่าเนี่ยแป้นพิมพ์เนี่ยนะคือคุยกับเพื่อนทางคนเหนือ
อืม
เออคนเหนือคือด้วยกันด้วยเขาจะไม่ไม่พูดเป็นรอเด็กเขาจะเป็นตวยไปตวย
ไป
อ่าพี่ก็ถามว่าเฮ้ยไปกินด้วยกันเนาะ
เออ
ไอ้แป้นพิมพ์อ่ะมันมันเอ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 แป้นพิมพ์ดูนะ ไปกินด้วยกันก็คือไปกินตวยกันเนาะ
เออ เออ
แล้วก็ต่อเต่ากับคอควายมันติดกัน
ว้าย
โอ้นี่คุณผู้ชมนี่เรื่องจริงนะ แต่แต่ก่อนจะเซ้นฮ้าวตายแล้วมันเป็นคอควาย
<laughs>
ตายแล้วดีว่าสติมาลบก่อน เนี่ยดูสิคุณผู้ชมแล้ว
เอาแล้วแล้วถ้าเกิดส่งไปพี่พี่ว่าเขาจะตอบไง
ก็ก็ต้องสารภาพตรงๆว่าพิมพ์ผิดนะเออ ถ้าเกิดต่อเต่าเป็นคอควายเหมือนก็ชวนอีเนี่ยไปกินอืม
<laughs>
เข้าใจป่ะเออเนี่ยพี่นี่คือตัวอย่างง่ายๆในการสื่อสาร
งั้นแสดงว่าส่วนหนึ่งครูลี่ก็คิดว่าอีแป้นพิมพ์เนี่ยมันทำภาษาวิบัติ
มีส่วนมีส่วน มีส่วนทำให้แบบว่าเออมือมันติดกันใกล้กัน อีกอย่างหนึ่งเอาพูดตรงๆนะภาษาอังกฤษอ่ะน้องจะเก่งอยู่แล้วภาษาอังกฤษไม่มีวรรณยุกต์ถูกป่ะไม่ต้องยกแคร่ไม่ต้องยกอะไรอีนี่ต้องยกแบบวรรณยุกต์ตัวสะกดบนล่างซ้ายขวาเนี่ยคือเราแพ้ตรงเนี้ย
ใช่ ครับ เอออ่าใช่ อืม
ภาษาอังกฤษนี่คือแบบปุ๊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 บจบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วนอกเหนือจากแป้นพิมพ์นี้สาเหตุที่ภาษามันเกิดผิดเพี้ยนขึ้นมาได้เนี่ยจากปัจจัยอะไรบ้างครับ
การออกเสียงอย่างเงี้ยการจำผิดอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างปัจจัยอะเนาะหรือต้องการจะแบ๊วบ้างหรือต้องการจะเกิดอารมณ์อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่อะ
อืม
แต่พี่ว่ามัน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 ช่วยนะอย่างสมมติพิมพ์พิมพ์กับแฟนอะยิ่งตอนจีบกันอะมันต้องบอกว่าภาษาต้องแบ๊วว่าไทม์ไลน์ตาเอง
ทำลายรัก
เออลาเอออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ว่ารอไม่หันอากาศกอไก่มันคือมัน มันไม่ได้อารมณ์อ่ะใช่ไหม
มันห้วนไปนะ
เออเออเออ
รักนะรักนะ
รักนะ
ผมเลือกรักนะมากกว่า
ฮะสะกดยังไงพิมพ์ไง
เลือกเลือกรักนะอย่างนี้น่ารักกว่า
เออแล้วนานี่คือต้องบอกว่าไม่ใช่นออ่านนะนะต้องบอกไม่โทรแล้วก็สระอาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเออนะอ้อนๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออ นะ อ่ะถ้างั้นอย่างนี้วันนี้เรามีตัวอย่างนะครับมีตัวอย่างการใช้ภาษาไทยเนี่ยห้าประเภทให้คุณครูลิลลี่ได้อธิบายตามป้ายที่ทีมงานเตรียมไว้อ่ะตอนนี้อยู่นี่แล้ว
อ่ะ อ่ะ ได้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 
ครูลิลลี่ครับข้อที่หนึ่ง คำสะกดที่ผิดได้ง่ายเป็นรูปแบบของคำที่มีการสะกดผิดเกิดจากคำที่มีการผันอักษรและเสียงตรงกับรูปวรรณยุกต์เช่นสนุกเกอร์
สนุกเกอร์เนี่ยก็คือคือหลักง่ายๆคือคนจะไปชอบใส่ไม้ตรีถูกไหม สนุกอ่ะแล้วก็เกอร์ใช่ไหม
ผมผมด้วยครับ
ใช่ไหม คืออย่างนี้ เรา จะมีกฎอยู่ว่าถ้าภาษาอังกฤษที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยจะไม่นิยมภาษาอังกฤษนะน้องพีเคต้องถือว่าใช้ภาษาอังกฤษด้วย
อืม ครับ
บ่อยเนาะเราจะไม่นิยมใส่วรรณยุกต์
อืม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราจะไม่ใส่ฉะนั้นสนุกเนี่ย เราอ่านว่าสนุกเกอร์เพราะอะไรรู้ป่ะเราอ่านตาม accent ของภาษาอังกฤษดั้งเดิม
อ๋อแต่ถ้าไม่มีไม้ตรีเนี่ยมันก็เป็นสนุกเกอร์
ไม่แต่แต่มันเป็นคำอังกฤษอยู่แล้วไงคนจะรู้นี่คือคำอังกฤษฉะนั้นคุณอ่านตาม accent ได้เลย
อ๋อ
เข้าใจป่ะไม่งั้นถ้าเกิดไปใส่วรรณยุกต์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะตีกับภาษาเอ่อญี่ปุ่นภาษาจีนที่เข้ามาในเมืองไทยมันใส่อันนั้นเขาใส่วรรณยุกต์อยู่แล้วถ้าเราไปใส่ไอ้นี้อีกมันก็ยิ่งตีกันไปใหญ่คือราชบัณฑิตก็เลยกำหนดว่าไม่ต้องไปใส่
อ่ะ อ่า
เพราะด้วยคำอย่างเงี้ยไม่ใช่คำไทยหรอก
ครับ
สนุกเกอร์ใครๆก็รู้ภาษาอังกฤษเข้าใจป่ะ
อ่ะสนุกเกอร์ไม่มีไม้ตรีนะครับคำที่สะกดผิดเพื่อให้แปลกตาเช่น
อ่า หนู
อืม
หนูนี่คือมันน่ารักมันแบ๊วไงมากอย่างเงี้ยคือมันรู้สึกว่ามันมันมันมากกว่ามากอ่ะ
อ่า
ใช่ป่ะมันเหมือนกับว่า
หมวก
เออใช่ไหมถ้าบอกว่าคนเยอะมากธรรมดาไปถ้าเกิดคนเยอะมาก
หมวก
เออเห็นไหมมันได้ feel อะเนาะ ตัวเองอย่างเงี้ยมันก็มันมันก็ต้องแบบว่ามันแบ๊วกว่าเนาะมันน่ารักอะกว่าตัวเองอย่างเงี้ย
ครับ
เออฉะนั้นเนี่ย
ซึ่งผิดผิดไหม
ฮะ
ผิดไหม
ไม่ผิดไงก็คืออย่างที่พี่พี่บอกว่าต้องมีกาละและเทศะ
อืม
โอกาสที่ใช้อยู่ตรงช่วงไหน
ครับ
ถ้าคุยกับเพื่อนคุยกับแฟนคุยกับคนสนิทพิมพ์ไปเถอะ
เออ
เออ
แต่อยู่หน้าห้องไม่ได้
แต่ถ้าเกิดพีเคออกสื่อปุ๊บไม่ได้
อ่าแล้วเราควรจะใช้แกรเมื่อไหร่
ก็คือยิ่งสนิทก็ยิ่งแบบแกรคือแบบว่า
แกร
แกรคือแบบมันได้อะมันได้ตลอดอะคือยิ่งสนิทยิ่งสนิทนะใส่เข้าไปเถอะชอบมันยิ่งรู้ไหม พี่แนะนำนะอย่างพีเคเพื่อนเพื่อนสนิทมีฮะยิ่งใส่แปลว่ายิ่งเรารักกันแล้วยิ่ง ช่วงแกปมันจะน้อยลงมันจะทำให้สนิทกันมากขึ้นรู้สึกไม่เหินห่าง
อืมอืม ครับ
อะไรก็ตามที่มันผิดแผกธรรมชาติและผิดแผกแหวกกฎเนี่ยคนจะชอบ
เห็นเห็นเห็น
<laughs> จริงๆอ่ะมันต้องเป็นเสียง ไม่โทรได้แต่ออกจากเสียงยาวเห็น
เห็
การใช้ไม้แต่คูน้องพีเครู้ไหม
น
การใช้ไม้แต่คูเลขแปดเนี่ยมันทำให้เสียงมันสั้นลง
อืม เห็น
เห็น
อืม
เหมือนคำว่าเป็นในสมัยโบราณอ่ะสระเอนึกภาพตามปอปานอหนูเป็น is am are
อืม อืม
เขาเขียนอย่างนี้เป็นแต่ทีนี้พอเสียงมันออกว่าเป็นเสียงสั้นปุ๊บต้องใช้เลขแปดอะมาใส่เพื่อให้มันเสียงมันสั้น
ครับ เป็น
เป็น
คำที่สะกดผิดเพื่อแสดงอารมณ์เป็นอะไร
ฮะ เป็นลายเป็นไรเนี่ยคือมันได้คืออารมณ์ที่เป็นห่วงแล้วแบบเล่นเล่นชิวๆกันไหน
อ่าทำไมทำไม
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไร
ถ้าถามว่าเป็นอะไรนี่คือดุนะ กลายเป็นว่าถ้าพิมพ์ถูกปุ๊บว่าเป็นอะไรเหมือนกับว่ากูกำลังดุมึงอยู่ว่ามึงอ่ะเป็นเป็นอะไรอ่ะ
เออ เฮ้ยเป็นอะไร
เอออะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้า
แต่ถ้าพีเคพิมพ์บอกว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันดูเล่นละ
เป็นไร
เออมันดูว่าอารมณ์ดีเห็นไหม
งอนเขาทำไม
เออนั่นแหละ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 
อันนี้ไม่เคยใช้น่ารำคาญ
มันเชื่อมเสียงไงน่ารำคาญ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 
น่ารำคาญน่ารำคาญ น่าน่ารำคาญ
เออ นี่น้องพีเคคนที่ใช้ภาษาแบบนี้แสดงว่าเขาต้องมีความรู้แล้วคือมันคือธรรมชาติภาษาไทยอ่ะเดี๋ยวพี่จะสอนอันนึงสระผสมอ่ะ
ครับ
เอียพูดคำว่าเอียสิ
เอีย
รู้ไหมมันเกิดจากสระสองตัว เดี๋ยวพี่จะใบ้นะแบบแบบใบ้
เออเออ
ดูฟังดีๆนะเอียกว่าจะเป็นเอียเนี่ยเกิดจากสองตัวฟังดีๆนะ
เออ อ่า
เอีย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 
อ๋อเอีย
ใช่อีกับอาฉะนั้นหลักอันเนี้ยมันคือผสมเสียง
อืม
เนี่ยน้ำคานมันก็มาจากหน้ารำคาญ
น้ำคาน
เออนี่คือมันหลักการมันมีหลักคือคือคุณครูเนี่ยเป็นครูภาษาไทยนอกจากอุทานบอกอารมณ์แล้วเนี่ย
หมดยัง ครับ
เพิ่งรู้ว่าไอ้คำสมัยเนี้ยมันสร้างนี่คือความพัฒนาของภาษานะ
อ้าวเป็นเรื่องดีเหรอ
ดีสิมันทำให้รู้สึกมีคำมากมายในสังคมแล้วก็ รู้สึกว่าสื่อสารแล้วแบบขนลุกว่ะ
เอ้า
โอ้มันรู้สึกว่ามันมันทำให้ภาษาเนี่ยพัฒนานะในมุมนี้นะอย่างเงี้ยบอกอารมณ์
จริงๆแล้วนี่เป็นแค่ตัวอย่างที่เป็นคำคำศัพท์สมัยใหม่ที่อ่ะคนดูของเราอ่ะคนไทยเขาใช้กันแล้วมันบ่งบอกถึงความน่ารักถ้าสนิทกันจริงๆ
ค่ะ อืม ใช่ ใช่ต้องแบบเวลไง <laughs> นี่ยังใช้ใช้ภาษาวัยรุ่นเวลดูเลเวลของการสื่อสาร
มันเลเวลเนี่ยตัวเองเป็นครูสอนเนี่ย
และการละเท ไม่ไม่ก็ฉันดิฉันอยู่ในเรื่องของว่ามุมของว่าตัวอย่างไงน้องเค
อ๋อ
น้องเค เดี๋ยวจะโดน <laughs> เดี๋ยวจะโดน
ไออีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ส่งผลต่อการเขียนภาษาไทยที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะคุณผู้ชมลองดูนะเขาบอกว่าเวลาพิมพ์ข้อความส่งทางโซเชียลเนี่ยหลายคนจะพิมพ์ผิดบ้างถูกบ้างโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยส่วนนี้ก็อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าไปกินอะไรนะ
ค่ะ กินด้วยกันเนาะไปกินตัวเนาะกินตัวนะ
กินตวย ส่วนหนึ่งเพราะโทรศัพท์สมัยหน้าจอมันเล็ก
ใช
นะอย่างคำว่าจังเลยก็มักจะพิมพ์เป็นจุงเบยเพราะไม้หันอากาศมันไปติดกับสระอูแล้วก็ลอลิงติดกับบอใบไม้ก็เลยเป็นที่มาของจุงเบยนะแต่จะบอกว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นในภาษาไทยในยุคนี้ต้องบอกว่ายังมีอีกหลายประเด็นเดี๋ยวสักครู่เดียวเราอยู่กับ
่ ใช่ใช่ ใช่ไหม เนี่ยเออ
professional เดี๋ยวเข้ามาสอนภาษาไทยกันต่อครูลิลลี่สักครู่เดียวที่เรื่องจริง Night Life ครับ
ไม่ได้ผักชีโรยหน้ากระเทียมพริกไทยอ่ะ
เรื่องจริง Night Life